นี่ yeeyee
มีอะไรเหรอคะพี่
คือว่ารถที่เรายืมอ่ะวันเนี้ยเราไปแถวถนนลูกรังมามันเลยสกปรกนิดหน่อย
ไม่เป็นไรพี่แต่อย่าเอาไปล้างที่ร้านก็ได้ พี่เพิ่งเข้ามาในเมืองอ่ะถ้ามีอะไรให้หยีช่วยอ่ะบอกได้เลยนะ
โอเคขอบคุณนะงั้นพี่ไม่รบกวนเราแล้วนะ
เดินทางดีๆนะพี่ รถขับเป็นไงบ้างอะ
หยีรถเธออะขับไม่สบายเลย
ปกติหยีขับในเมืองมันก็โอเคอยู่นะ
แล้วรถเธออะมาโหลดต่ำเจอหลุมนิดหน่อยก็เป็นรอยหมดแล้วเนี่ย
เออหยียังไงเธอก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะว่าไอ้รอยข้างล่างอ่ะมันกี่บาท
ฮะรถเป็นรอยเหรอ
กลับบ้านครั้งเนี้ยที่บ้านทำถนนพอดีเลยเป็นหลุมเป็นบ่อ ดูดิจนพี่สะใภ้เธอจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย
ฉันบอกคุณแล้วไงว่าให้ขับให้ระวังหน่อยคุณก็ไม่ฟังฉันเลยอ่ะแล้วมาทำให้ yeeyee เดือดร้อนอีกนี่ไปจ่ายค่าเสียหายให้เขาด้วยนะดูสิว่าต่อไปเนี่ย yeeyee เขาอยากจะช่วยอะไรแกอยู่ไหม ทำเขาเดือดร้อนเนี่ย
ดูคุณพูดสิขับรถมันก็มีรอยกระแทกบ้างเรื่องปกติคนอย่าง yeeyee อ่ะค่าซ่อมแค่เนี้ยเล็กน้อย
เดี๋ยวนะพี่
พี่สะใภ้เธออ่ะพูดไปเรื่อย ถ้ารถมันมีปัญหาเดี๋ยวฉันชดใช้เอง
ไม่เป็นไรพี่รถหยีมีประกันแล้วพวกพี่อ่ะก็ไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องนี้หรอก
โอเค เห็นไหม yeeyee อ่ะเขาใจกว้างเขาไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องแค่นี้หรอก งั้นเดี๋ยวพวกเราไปก่อนนะ
ฉันให้นายไปหาไวน์แดงไม่ใช่เหรอ
แต่หัวหน้าครับท้ายรถไม่มีอะไรเลยนะครับ
ฮัลโหลหยีว่าไง
นี่พี่เห็นไวน์แดงที่อยู่หลังรถหยีไหมอ่ะ
อ๋อพี่ลืมบอกเธอไปเลยอ่ะคราวก่อนกลับบ้านอ่ะไม่ได้ซื้ออะไรติดไม้ติดมือไปเลย ที่บ้านอ่ะโคตรบ้านนอกเลยไม่มีห้าง ที่เห็นท้ายรถเราอ่ะมีไวน์อยู่สองขวด พี่ก็เลยให้เขาไปเลย
อะไรนะพี่ให้คนอื่นไปเหรอ
ใช่แค่ไวน์สองขวดเอง เธอคงไม่คิดเล็กคิดน้อยเลยใช่ไหม
หยีไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะก็แค่โทรมาถามเฉยๆอะ
หัวหน้าครับ ได้ยินว่าไวน์สองขวดนั้นหัวหน้าเอามาจากต่างประเทศเลยไม่ใช่เหรอครับ มันแพงมากเลยนี่ครับ
ช่างมันเถอะตอนแรกว่าจะเอาไวน์ขวดเนี้ยให้ลูกค้า งั้นเราต้องไปหาซื้ออย่างอื่นแทนแล้วล่ะ
ได้ครับหัวหน้า
ไปรีบไปกันเดี๋ยวไม่ทัน
หยียุ่งอยู่หรือเปล่า
พี่มีอะไรเหรอ
yeeyee ครั้งที่แล้วอ่ะที่ยืมรถไปอ่ะ พี่สะใภ้เราอ่ะเอารถเราไปฝ่าไฟแดงมาอย่าลืมไปเสียค่าปรับให้ด้วยนะ ยังไงก็รถเธออยู่แล้วนี่ เอออีกเรื่องหนึ่งนะลูกชายของน้าเธอจะแต่งงาน ยังไงยืมรถเธอด้วยนะ
ยืมรถหยีอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วฉันก็ตอบตกลงแทนเธอไปแล้วนะ ยังไงอ่ะฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยว หยีเห็นว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องอะหยีก็เลยไม่ได้ว่าอะไร รถมันก็รถของหยีแต่ถ้าพี่เป็นแบบเนี้ยหยีก็ไม่ให้ยืมแล้วนะ
เดี๋ยวนะหยีจะไม่พี่ยืมรถแบบนี้ไม่ได้นะพี่ตอบตกลงเขาไปแล้ว
ก็พี่เป็นคนตอบตกลงมันก็ไม่ใช่ปัญหาของหยีอะไปแก้เองเอาแล้วกันนะคะ
หยีทำไมเป็นคนแบบเนี้ย นี่ฉันเป็นพี่แกนะเว้ย
ถ้าต้องมีพี่แบบเนี้ยหยีไม่มีพี่ดีกว่าเคยได้ยินปะมีพี่เมื่อพร้อมอะ
เดี๋ยวนะหยีทำแบบนี้กับพี่ไม่ได้นะ